ในเรื่องของพลังงานเนี่ยได้รับความชมเชยก็มาก solar roof ก็มีแต่สิ่งที่ผมถามคือในท้ายที่สุดเนี่ยนโยบายพลังงานน้ำมันลดน้ำมันเพิ่มค่าไฟลดอะไรเพิ่มเนี่ยอีเรือโจรมันยังพายอยู่เลยพี่อันนี้ฝากไว้ด้วย สิ่งที่ท่านทำก็ชื่นชมประชาชนก็ชื่นชมหรือแม้แต่ที่ดูคลิปเมื่อกี้ เราต้องออกมาเป็น footprint digital footprint ว่าโอ้ยพี่ศิโรตม์นะศิโรตม์คลามอ่ะ ยังชมคุณพีรพันธ์ยิกยิกเลยจ้าปัง
พลังงานซึ่งกล้าบอกว่าเรื่องการซื้อไฟฟ้าหมุนเวียน 3,600 เมกะวัตต์ที่ไม่มีการประมูลนั้นมันเป็นเรื่องไม่โปร่งใสมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องฟังให้ดีนะครับเรามีรัฐมนตรีพีรพันธ์จะชอบรวมไทยสร้างชาติหรือเปล่าก็เรื่องหนึ่งแต่กรณีนี้พีรพันธ์นะครับเป็นรัฐมนตรีพลังงานที่เห็นว่าการซื้อพลังงานหมุนเวียนไฟฟ้าหมุนเวียนของรัฐบาลที่ไม่มีการประมูลแข่งขันนั้นผิดนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องชื่นชมพีรพันธ์นะครับพีรพันธ์เป็นรัฐมนตรีพลังงานนะครับบอกว่าการที่รัฐบาลจะซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนจากเจ้าสัวบางคนเป็นเรื่องที่ผิดแล้วพีรพันธ์บอกว่าความผิดคือมันไม่มีการประมูลเมื่อไม่มีการประมูลนะครับทำให้ราคาซื้อไฟฟ้าแพงเกินเหตุและทำให้ประชาชนจะต้องจ่ายค่าไฟแพงเกินกว่าเหตุพีรพันธ์จึงเบรกการรับซื้อพลังงานหมุนเวียน 3,600 เมกะวัตต์เอาไว้ก่อนแต่เมื่อพีรพันธ์เบรกนะครับกลับไม่ได้รับการขานรับเหตุผลที่ไม่ได้รับการขานรับถึงแม้รัฐมนตรีจะเบรกเพราะคนที่มีอำนาจหน้าที่ในการจะซื้อหรือไม่ซื้อคือหน่วยงานที่ไม่ใช่กระทรวงพลังงานแต่เป็นองค์กรซึ่งมีชื่อว่าคณะกรรมการกิจการกำกับกิจการพลังงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเป็นคนทำหน้าที่เคาะว่าจะซื้อไฟฟ้าหมุนเวียน 3,600 เมกะวัตต์โดยไม่มีการแข่งขันเพราะฉะนั้นคณะกรรมการนี้คือคณะกรรมการเจ้าปัญหานะครับทำไมกระทรวงพลังงานหรือรัฐมนตรีคัดค้านคณะกรรมการกิจการพลังงานนอกจากจะไม่สนใจนะครับยังมีการประกาศรายชื่อเอกชนที่ได้รับการคัดเลือกแล้วเป็นการประกาศหลังจากที่คุณแพทองธารเข้าไปเกี่ยวข้องนั่นคือเป็นการประกาศหลังจากคุณแพทองธารเข้าไปเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ กรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติตัวย่อคือกพช.นะครับแพทองธารเป็นประธานพอประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติซึ่งแพทองธารเป็นประธานเสร็จปุ๊บกพภ.คือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานลงมติเดินหน้านะครับซื้อไฟฟ้า 3,600 เมกะวัตต์โดยไม่มีการประมูลทันทีเพราะฉะนั้นแพทองธารเป็นต้นเหตุหรือไม่แพทองธารเกี่ยวข้องหรือไม่ รัฐมนตรีพลังงานคัดค้านแต่การเดินหน้าซื้อเดินหน้าต่อไปนะครับนี่คือประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นในครม.วันนี้ ในครม.ช่วงที่ผ่านมานะครับคุณพีรพันธ์ถูกเพื่อไทยคอมเมนต์ถูกเพื่อไทยหมั่นไส้นะครับไม่พอใจคุณทักษิณเองก็เคยพูดเอาไว้นะครับว่ารัฐมนตรีบางคนเนี่ยนะครับทำตัวหล่อนะครับไม่ยอมมาประชุมครม.นะครับแล้วก็ข่มขู่ต่างๆนานาซึ่งก็อาจจะมาจากแรงแค้นต่อคุณพีรพันธ์และพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยแพทองธารวันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานไม่ยอมมาตอบกระทู้ในสภาแล้ววันนี้ใช้เวลาไปกับการลงพื้นที่แล้วเอาเวลาหลวงไปเซลฟี่ลันลาจูบุจูบุบันเทิงสนุกสนานนะครับภูมิใจกับการเซลฟี่
อย่าไปหลงชื่นชมคุณศิโรตม์มากเลยนะคุณศิโรตม์อ่ะ คุณพูดดีแต่คุณควรจะส่งคลิปนี้ไปไอจิมด้านสะพานโค้ง อีส้มอ่ะ ฮะอีส้มสะพานโค้งอ่ะรู้ยัง นะกกพ นะกกพ ที่เขาตัดสินนะ นั่นแหละให้ความรู้ด้วยนะคือพรรค ประชาชนทำกันบ้านมาไม่พอนั่นแหละ อันนี้ส่วนที่ควรจะชื่นชมแต่อย่างที่บอก ผลงานความดีที่ บังเกิดขึ้นจากคุณพีเนี่ยและทีมงานรวมไทยสร้างชาติเนี่ย ตอนนี้เป็นผลงานซึ่ง ดำเนินอยู่บนเรือโจรจ้ะ ดำเนินอยู่บนเรือโจรเกิดขึ้นอยู่ในเรือโจร ระหว่างที่ลดค่าพลังงานนี้เรือโจรมันก็ทะแลดแทดไปคุยกับมาเลเซีย นะแต่คุณพีนั่งบนเรืออยู่ไงนี่ฉันชมนะเหมือนด่าก็ชมไงส่วนดีก็ส่วนดีแต่เปรียบเทียบฟังแล้วระหว่างที่คุณพีลดค่าพลังงานโน่นนี่นั่นอยู่เนี่ยอีเรือที่คุณพีนั่งทำงานอยู่เนี่ยมันก็ทะแลดทะแลดไปมาเลเซียทีหนึ่งมันก็ทะแลดทะแลดไปเขมรทีหนึ่งถูกป่ะแล้วมันก็จะมาหลงละเมอเพ้อพบว่า MOU เนี่ยนะอย่าพูดมากนะคุณสนธิอาจารย์ปานเทพก็บอกให้ออกมาเป็น เราดีเบตกันสาธารณะเลยไม่ได้ มันเซนซิทีฟ ความลับพูดมากไปประเทศไทยเสียเปรียบ เนี่ยรถทะแลกทัดไปคุยเนี่ยผมถามลดราคาอะไรดีแล้วชื่นชมแต่ระหว่างเนี้ย คุณพีน่าจะต้องแบบวิ่งไปแล้วเอาสมอหน้าเรือแล้วโยนทิ้งลงไปในทะเลให้เรือมันหยุดเปล่า ถูกไหม เพราะเรือมันกำลัง เอาประเทศชาติไปขาย